วันนี้เรามากินหมูกระทะกันครับผม
ทำไม
มันเป็นสิ่งที่คนไทยนิยมทุกคนกิน
เหตุผลที่ผมไม่เคยกินคือผมกลัว ผมกลัวว่าวัตถุดิบจะมาจากไหนคุณภาพยังไง อันนี้อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับนะครับ อยากแนะนำอันนี้ชื่ออะไรครับ
เชฟต่อครับ
เชฟตัวทำร้านที่ไหนครับ
ทำงานที่ Bo lan ครับผม
จริงเหรอผมไม่เคยเจอในครัวเลย
โอ้ยแน่นอน <laughs> คุณเจอหน้าผมทุกวันแน่นอนครับ
ก็ต้องบอกว่าเขาอยู่ไม่เคยอยู่ในครัวครับอยู่เป็นอยู่เที่ยวทางนอกก็ได้เท่านั้น
โอเค
เชฟต่อวันนี้เรากินอะไรกัน
วันนี้เรามากินหมูกระทะกันครับผม
ทำไม
มันเป็นสิ่งที่คนไทยนิยมทุกคนกินนะครับผม
ทุกคนกินเด็กเขาสามารถกินได้ไหม
สามารถกินได้เพราะว่ามันเป็นการเข้าถึงเป็นการอาหารแชร์ริ่งสำหรับเพื่อนหรือครอบครัว
พูดตรงๆนะอันนี้จะเป็นครั้งแรกผมกินหมูกระทะ
วันนี้ผมจะสอนฝรั่งกินหมูกระทะ
เออวันนี้เขาสอนฝรั่งกินหมูกระทะฝรั่งกินไม่เป็นใช่ไหมไม่ได้อาหารไทย
ฝรั่งกินเป็นครับเคี้ยวได้ง่ายๆเลย
อ่า <laughs> เอาใส่บักแล้วก็เคี่ยวใช่ปะ
แน่นอน
อ่าเหตุผลที่ผมไม่เคยกินคือคุณโบไม่เคยผ่าสองผมกลัวเพราะว่าส่วนมากเวลาผมผ่านร้านขายร้านทั่วไปเนาะหมูกระทะไม่รู้ทุกร้านนะแต่บางร้านข้าวไข่เป็นบุฟเฟ่เป็นถูกมากผมกลัวว่าวัตถุดิบจะมาจากไหนคุณภาพยังไงบางร้านเป็นไม่เคยดูแลเรื่อง
ไม่รักษาความสะอาด
รักษาความสะอาดแล้วก็ food safety มีความปลอดภัยของอาหารและผมเชื่อว่าเพราะถ้าเขาขายราคานี้มันตอนนี้อยู่ซื้อได้หมูกระทะบุฟเฟ่เท่าไหร่ตัวหัวเป็นทุกสุด
อ่า ขั้นต่ำจากตั้งแต่ราคาหนึ่งร้อยถึงห้าร้อยครับผม
หนึ่งร้อยคนละกินบุฟเฟ่หนึ่งร้อยคำถามแรกหมูมาจากไหนอุตสาหกรรมแน่นอนแล้วก็เครื่องปรุงเป็นอะไรเป็นฟ้าเขียวเป็นผม ผมเชื่อว่าเป็นไม่ดีในอาหารรสตีดอนไหน <laughs> สูงสุดคือห้าร้อยบาทก็ห้าร้อยบาทยังไม่แพงเหมือนกันนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีอีกราคาหนึ่งที่เป็นแบบไฮโซใช่
ราคาไฮโซเหรอราคาไฮโซเท่าไหร่อยากขายที่โบราณ
โฆษณาโฆษณาอย่างหมูนำเข้าจากต่างประเทศเราไม่รู้ว่านำเข้าจากต่างประเทศจริงหรือเปล่า
คือหมูนำเข้าคือหมูญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
แต่หมูหมูนำเข้าจากญี่ปุ่นจะเป็นดียังไง ถ้าไม่ใช่เป็นหมู
อ่าฮะ
free range หรือหมูเป็นเกษตรอินทรีย์จะไม่ดีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
โอเคก่อนเราพูดถึงนั้นอยากให้อยู่อธิบายกินยังไงปกติพูดโอเคเข้าใจในสุดคือนี่เป็นกระทะ
ครับผม
แล้วก็ยางคองแล้วก็มี
ย่างของ ผักทุกอย่าง
ข้างๆเป็น ผักมีซุป
มีซุปใช่
อ่า
แล้วก็มีน้ำจิ้ม
แล้วก็ยางเองแล้วก็น้ำจิ้มเออน้ำจิ้มมีวันนี้มีอะไรบ้าง
วันนี้มีน้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มหมูกระทะ
น้ำจิ้มไก่ เชฟโตทำเองเหรอ
ใช่ครับผม
หวานเนาะอร่อยเค็มแล้วก็นี่น้ำจิ้มอะไร
อร่อย น้ำจิ้มหมูกระทะแต่ว่าเราจะเป็นทำแบบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวอ่าใส่รากผักชีกระเทียมเต้าขิงเต้าเจี้ยวพริกไทยน้ำตาลน้ำปลาโอ้
ใช่ครับ รู้ได้ไง
ไอชิมแล้วก็เก่งเนาะ
โอเค <laughs> สุดยอด
เก่งก็เก่งหล่อก็หล่อครับ โอเค ก็มีน้ำจิ้มแล้วก็มีผักผลไม้สรุปว่าถ้าอยู่ดูหมูกระทะเป็นไปได้เป็นมีความปลอดภัยเพราะมันไม่เยอะนะเวลาเราทำความหมายถึงว่าเวลาเราสุกเนื้อไม่มันไม่เยอะน้ำซุปเป็นน้ำสต๊อกธรรมชาติได้ผักเป็นผักอินทรีย์ได้เวลาอยู่กินหมูกระทะกินเยอะไปไหม
แน่นอนครับผม
เพราะว่าพอเป็นบุฟเฟ่
ก็เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็ความหลากหลายด้านด้านวัตถุดิบมีทุกอย่างมีทั้งกุ้งมีทั้งหมึกมีทั้งเนื้อ
ผสมกัน
ใช่ครับ
ไม่อันตรายเหรอเนื้อดิบหมูดิบไก่ดิบอาหารทะเลดิบเอารวมกันไม่อันตรายยังไง
ด้วย อันตอันตรายครับผม
อันตรายอ่ะมีคำถามสำหรับคุณผู้ชมที่บ้านครับเคยกินหมูกระทะแล้วก็อีกหนึ่งวันหรือคืนนั้นมีท้องเสียไหม
มี
ไม่ได้ทำคุณทำคุณผู้ชมสิ
<laughs> ผมก็ชมไงชมคุณด้วย
<laughs> ก็อันนี้มันคำถามแรกแต่ผมคิดว่าอันนี้ไม่ยากเนาะ
ไม่ยากครับ
สรุปว่าเราทำที่บ้านได้ยุบอ่าปกติอยู่กินหมูกระทะอาทิตย์ละหรือเดือนละกี่ครั้ง
จะประมาณเดือนละสามถึงสี่ครั้ง
เดือนละสรุปว่าเป็นอาทิตย์ละครั้ง
ใช่ครับเพราะว่า
กินกับเบียร์
กินกับเบียร์กินกับเพื่อน อาจจะกินกับครอบครัว
มีเพื่อนด้วยเหรอ
แน่นอนครับผม
เออน่ารัก กับแฟนกินกับแฟนอันนี้สำคัญนะ
กินกับแฟน Happy Wife Happy Life
อ่าใครสอน
เชฟสอน
อ่าเก่งจัง ก็ตอนนี้ผมห่วงเรื่องความสุขภาพสำหรับตัวเองแล้วก็คนที่กินที่หมูกระทะบ่อยๆก็ถ้าแล้วก็เราเรากำลังพูดว่าถ้าถ้าจะทำที่บ้านจะดีไหม
<laughs> ผมว่าดีนะ
เออผมว่าดีนะเพราะก็ซื้อแค่นี้แล้วก็ที่เหลือเป็น
เราเราเลือกวัตถุดิบเองได้
เลือกวัตถุดิบที่ดีคุณภาพดีจากเกษตรกรตรง
ใช่ เราไม่ต้องเสียค่ารถไปกินที่ร้าน
ไม่ต้องเสียค่ารถกินที่ร้านแล้วก็ใช้เครื่องเครื่องปรุงที่ดี
ใช่ ใช่
แล้วก็เป็นโซเชียลเหมือนกันเพราะว่าถ้าอยู่ทำที่บ้านแบบนี้ก็เอาเพื่อนมาได้กินเบียร์กันได้
ใช่
อยู่คุ้มเรื่องอุณหภูมิของวัตถุดิบได้
อืม
มันอยู่เก็บหมูในตู้เย็นแล้วก็เป็นหยิบค่อยๆหยิบไม่ต้องเก็บไว้ข้างนอก
ครับผม
แล้วก็เวลากินต้องเป็นน้ำแล้วก็ชอบเป็นกินเป็นซุปด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าเวลาเราย่างหมูใช่ไหมครับแล้วก็น้ำมันจะลงมา
ครับ อ่าความรสชาติออกเออถ้าทำที่บ้านน่าจะมีหลายอย่างเป็นข้อดี
ผสมกับน้ำซุปรสชาติออก
แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องท้องเสียอะไรบ้าง จะแนะนำว่าถ้าจะทำที่บ้านก็ซื้อวัตถุดิบที่โบลันโกรเซอร์นะครับ Sukhumvit ห้าสิบสามนะครับ
แน่นอน
เรามีหลากหลายอย่างถ้าอยากซื้อ อ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเตรียมไว้ก่อนนะครับ มีหมู slice มีเนื้อ slice มีไก่ทุกอย่างเป็น เราเรียกว่า ready to eat คือเปิดแพ็คได้แล้วก็โอ้ให้ละลายก่อน แต่ว่าละลาย แนะนำละลายในตู้เย็นนะครับ ไม่ละลายในสระว่ายน้ำไม่ไม่ละลายไม่ละลายข้างนอกนะครับ ละลายดูในตู้เย็นสัก สามสี่ ชั่วโมงก่อนกิน
อืม
สำหรับผมนะปัญหาใหญ่สุดเวลาคนธรรมดาทำเรื่องอาหารเขาไม่รู้เรื่อง food safety food safety ภาษาไทยเรียกว่าอะไร สุขลักษณะ
อ๋อสุขลักษณะครับผม
เออเป็นคนไทยคนฝรั่งสอนคนไทยภาษาไทยนะ สุข <laughs>
สุขลักษณะ
อ่ะแล้วก็เราวัตถุดิบเราใช้ที่โบลันโกรเซอร์ที่เราขายสำหรับหมูกระทะหรือสำหรับชาบูชาบูหรือสำหรับทำอาหารที่บ้านเราเลือกจากเกษตรกรโดยตรงเราเลือกจากคนที่ดูแลสัตว์ดีเรียนดีทั้ง process เลยตั้งแต่เกิดขึ้นถึงเขาขายยังไงเพราะเราเชื่อว่าทุก step เราต้องคุมเรื่องอาหารเราต้องคุมเรื่องสำหรับผมเป็น ethics อ่า ethics คือจรรยาบรรณ
ครับผม
คนไทยมีไหม
มีครับผมแต่
อ๋อ
บางคนไทยบางคนส่วนส่วนมากจะไม่ค่อย
นายพูดเองนะนายพูดเองนะนายพูดเองนะ
ไม่จะไม่ค่อย ไม่จะไม่ค่อยไม่ค่อยเคร่งเท่าไหร่
เขาไม่แข็งคือหรือเขาไม่รู้
คิดว่าไม่รู้มากกว่า
เอออันนี้เป็นปัญหาของ modern trade สำหรับอาหารทั่วไปช่วงนี้เป็นอาหารเรามีบริษัทใหญ่ๆกำลังพูดว่าเออนี่เป็นดีอันนี้ดีอันนี้ดีแต่จริงๆถ้าอยู่ดูแบบลึกๆก็อาหารเขาไม่ดีกินที่บ้านดีกว่าวัตถุดิบสดกว่าวัตถุดิบอยู่คุมได้สบายกว่าสนุกกว่าข้อไม่ดีอันเดียวคือต้องล้างจานเองครับ
ใช่ครับ ต้องล้างเอง สิ่งที่คนไทยไม่ชอบ
ล้างจานแต่ถ้าอยู่เป็นไฮโซไม่ต้องห่วงมันมีแม่บ้านอยู่แล้ว
<laughs> แน่นอน
เอ อจริงๆอร่อยนะ
อร่อยครับ
สำหรับคุณผู้ชมหมูกระทะอยู่กินกี่ครั้งต่อเดือนครับก็รบกวนบอกใน
อืม
Comment หน่อยข้างล่าง อยากซื้อสินค้าของเราถ้ามีหลักหลายคนบอกว่าอยากซื้อผมจะจัดเป็นหมูกระทะเป็นพิเศษผมจะทำเป็น
เป็น เป็นเซตหมูกระทะใช่ไหมครับ
ความเป็นหมูเซตหมูกระทะเลยหนึ่งจุดที่ผมไม่ชอบเรื่องหมูกระทะที่ร้านทั่วไปคือเขาใช้กระทะเป็นอลูมิเนียมถ้าเราใช้อุปกรณ์ในครัวเป็นอลูมิเนียมก็มีความอันตรายสำหรับเราเราจะขูด สมมตินะเราขูดนะก็มีความอลูมิเนียมเข้าในอาหารเรา
เวลาเราย่างหมูไหม้ถ้าเราขูด
อืม อืม
อลูมิเนียมมันก็จะติดกับวัตถุดิบเราไป
ก็หรืออลูมิเนียมจะเข้าในซุปได้แล้วก็เป็นอลูมิเนียมอันตรายสำหรับสมองเรา
ใช่ครับ
ก็ถ้าอยากซื้อเป็นแพ็คสำหรับหมูกระทะหรือซื้อวัตถุดิบที่สำหรับทำอาหารที่บ้านก็แนะนำมาที่โบลันโกรเซอร์ Sukhumvit สิบสามนะครับ
ครับผม
เปิดทุกวันเลยครับเออปิดวันพุธนะ
ครับผม
แต่จริงๆถ้ามาวันพุธนะน่าจะเชฟโตอยู่ในครัวก็อยู่เกาะในนะเชฟโตครับช่วยหน่อย
<laughs> งั้นขอเวลาไปกินต่อได้แล้วนะครับผมบ๊ายบาย
bye bye ทำไมไปเถอะ